สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต้มถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองกับกระดูกหมูนะคะ ในกระทะของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นกระดูกหมูนะคะ เคี่ยวอยู่นะคะ เคี่ยวไปสัก15 นาทีก็ได้นะคะ ให้เปื่อยๆค่ะ อร่อยค่ะ เทคนิคการทำตรงนี้นะคะ ต้องเอาหมูเนี่ย เอาหมูไปเขาเรียกว่าไปแช่น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำปลาหรือซอสก็ได้นะคะ หมักเอาไว้นะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ หมักเอาไว้สัก20 นาทีนะคะ ก็เอามาต้มค่ะนะคะ ตอนนี้กระดูกหมูของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ ดูค่ะ สวยนะคะ วันนี้ดูกระดูกหมูของเราซะก่อน <laughs> สวยนะคะเอาละค่ะ ต้มอย่างไรให้อร่อยก็คืออธิบายไปแล้วนะคะ1กระดูกหมูนี้ต้องเอาไปหมักนะคะกับน้ำปลาหรือซอสก็ได้นะคะ จะได้แซ่บๆนะคะ ต่อจากนั้นก็นำมาต้มให้เคี่ยวให้เปื่อยนะคะ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองเทคนิคของถั่วเหลืองนี้นะคะ ก็คือเอาไปต้มให้เปื่อยซะก่อนเนี่ย เอาไปแช่น้ำนะคะ สัก20 นาที แล้วก็นำไปต้มนะคะ ให้เปื่อยค่ะนะคะ เปื่อยตามความชอบใจของเรานะคะ <coughs> วันนี้ใช้ถั่วเหลือง250 กรัมนะคะ เทลงไปนะคะ200 2ประมาณนะคะ โดยประมาณ250 กรัมนี่ค่ะเอาหมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วย ในนี้มันเป็นหมักนะคะ มันจะเป็นหมักหมูอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเค็ม เราจะเติมซอสลงไปนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ สัก1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อปรุงน้ำให้มีรสกลมกล่อมนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ รสจะได้กลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ขณะที่จะเดือดเราก็จะใส่เขาเรียกว่า อันนี้ก็เรียกว่าเห็ดหอมนะคะ5 หัว 5 ดอกค่ะ เอาซอยตัดสีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เห็ดหอมนี่ก็ได้โปรตีนเยอะนะคะ มีโปรตีนเยอะ ให้เดือดปุดๆนะ นิดนึงนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนจากต้นของเรานะคะ เพื่อปรุงน้ำให้รสกลมกล่อมนะคะ ใบหม่อนสัก5 ใบนะคะให้น้ำกลมกล่อมค่ะ อันนี้ก็ของอร่อยค่ะรู้ไหมคะคืออะไร <laughs> ปรุงน้ำให้แบบ มีรสกลมกล่อมค่ะใบหม่อนก็บ้านเราปลูกเองนะคะผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยบ้านเราจะปลูกเองนะคะ ใครรู้บ้างอะไรที่ใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ บอกมาหน่อยนะคะ เอาละค่ะใครชอบเกากี้ก็โรยเกากี้ได้นะคะ โรยเกากี้ไปนะคะเดี๋ยวให้เดือดพุ่งๆสักนิดหนึ่งนะคะ โรยเกากี้โรยเขาเรียกว่าผักอะไรเอ่ยสีแสดๆนะคะ นี่ค่ะจะโชว์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน กินถั่วนะคะ ท้องสบายค่ะ สบายท้องค่ะไม่ใช่ท้องสบายสบายท้องค่ะ นะคะกินถั่วถั่วเหลืองมีโปรตีนเยอะนะคะ เอาละค่ะดับไฟค่ะเสิร์ฟทั้งกระทะเหมือนกันนะคะวันนี้ มีใบเขียวหน่อยนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ ไปกินกันเลยค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะเดี๋ยวตาส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะสวัสดีนะคะ